แอบทำไมอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้ช่อง สไตล์มะนาวนะครับวันนี้เราพาไป ขึ้นไปดูบอนยักษ์นะครับ บอนกระดาษเขียวยักษ์นะครับ กับผมในให้จูมง
ดู
เปรียบเทียบกับจูมงนะครับอืมตอนใหญ่โตเลยนะครับ
ดู
ดูใบมันก่อนเลยนะครับ
ใหญ่วะ
ต้น ต้นใหญ่โตนะครับตอนนี้ โคนนี่น่าน่าจะประมาณ แปดนิ้วนะครับ ตอนนี้ต้นใหญ่มากเลยนะครับ
ดู ใหญ่มาก นี่ใหญ่ๆพี่
เนี่ยครับต้นใหญ่เป๊ะเลยนะครับ ต้นใหญ่โตนะครับ ดูตอนนี้ก่อนนะครับ
เหมือนต้นมะพร้าวเลย
ใหญ่โตมาครับต้นพลาวเลยนะครับ ลำต้นมันใหญ่มากเลยตอนนี้ จะไปดูแก่ๆเลยนะครับ ลำต้นน่าจะประมาณ เต่าต้นพลาวเลยนะครับ
มีประมาณสิบสอง
นี่ครับ มีแต่ต้นใหญ่ๆเพ่ข้างหลังนี้นะครับ
ดู โน่นต้นหนึ่งก็ใหญ่โอ้โห
ดูลำต้นก่อนนะครับตอนนี้ ข้างล่างนู้นก็เยอะนะมึงนะ
ต้นใหญ่ๆทั้งหมดเลย
ดูนี่ครับต้นใหญ่เพ่เลยนะครับ
มีต้นเล็กเหรอ
ดูข้างล่างจุ่มมงก่อนตอนนู้นเท้าตั้ม
โอ้ นี่นะต้นไม้ทับมันมันไม่หักนะ
ดูต้นนี้ก่อนนะครับ ดูดูใบมันก่อน โอ้โห ใหญ่โตเหมือนโอล้านนะครับตอนนี้ ดูลำต้นก่อนหน้ากลาดกัน เลยมันงูเลย
ตอนเล็กๆก็มีเยอะ
อันนี้ต้นเล็กๆนะครับ ตอนนี้ก็สูงประมาณสองเมตรนะครับสองเมตรกว่าๆดูช่องข้างทางนะครับ ต้นบอนเม็ดเลย เปรียบเทียบกับจูมงนะครับจูมงเล็กไปเรื่อยนะครับเปรียบเทียบกับต้นบอนถึง <laughs> มันใหญ่มากเลยนะครับ
โอ้โห
ลึกไหม
ลึกมาก
รากมันใหญ่นะแต่ว่านะ นั่นน่ะ นั่นน่ะลงเลย
ดูนะ ดู
อืม นี่ขายต้นอะไรต้นนี้
ห้าร้อยพอ
ห้าร้อยเนาะ
อืม
นี่ครับตอนนี้ประมาณต้นห้าร้อยนะครับสนใจทักมาได้เลยนะครับมีเยอะ
นี่
เนี่ยครับ เก็บเกี่ยวกับจูมงนะครับ ในตอนนี้ประมาณ ห้าร้อยนะครับรวมขาส่งนะครับ
อืม
จูมงการันตีแล้วก็ว่าตอนนี้รอดแน่นอนครับดูรากก่อน
อืม
นี่ครับตัวสนใจครับต้นประมาณนี้แล้วครับ ต้นประมาณนี้
อืม เยอะอยู่
เยอะอยู่นะครับ
ต้นแบบมันนี้ สูงก็ดี
ครับ
ห้า
นี่ครับนี่ต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ประมาณต้นละพันนะครับพันว่าบาทพันพันกว่าๆก็อยู่ที่ความสูงนะครับ ครับผม
พันห้าพอประมาณนี้
เนี่ยครับตอนนี้ยาวใหญ่โตกับประมาณ สองเมตรกว่าๆนะครับตอนนี้เนี่ยแตงมาแล้วนะครับตอนนี้คือพร้อมค่ายเลยนะครับ ประมาณสองเมตรกว่าๆนะครับ จูมงค่ายประมาณพันห้าถึงสองพันนะครับ อยู่ที่ประมาณนี้นะครับพอต้องขุดก่อน นี่รากอย่างยาวลงไปข้างหลังเลยนะครับตอนนี้ นี่ครับนี่คือเราแตงไงมัดแล้วนะครับ แตงไงมัดแล้วพร้อมค่ายนะครับ ตอนนี้ประมาณพันห้าถึงสองพันนะครับนี่คือรวมขาส่งเลยนะครับ เจ็ดตัวมาตอนนี้ นี่ครับต้นเล็กๆที่ประมาณตอนได้ครับ
นี่ มันฟังความร้อนได้แล้ว
อันนี้ประมาณสองสามร้อยนะครับ นี่มันก็มีมันก็มีโคนอยู่ประมาณ ยี่สิบเซนนะครับ อันนี้คือเราแตงกันมัดแล้วนะครับ เราแตงกันมัดแล้วนะครับ สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับแต่ผมจะลงเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนะครับ มีเยอะมากนะครับนึกว่าลางโน้ตเต็มมั้ย สนใจทักมาได้นะครับ